ครับวันนี้จะมาทำศิลปะร้อยเชือก เราจะเริ่มใส่สี เราใส่สีม่วง หรือสีฟ้าและสีม่วง สีเขียว เนี่ยเราก็ใส่สีเหลือง
Yeah.
แล้วเราก็ใส่สีส้ม
A dog or a house. A house
โอเค
or a cat. A pink. Baba nail.
แล้วเราก็ใส่แดงเข้าไปด้านนี้แล้วก็ใส่แดงอีก แดง ส้ม
Oh,
โอเค ได้เป็นสร้อยคอ
we got three colors. Three colors.
อืม
1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 colors. Okay. Yeah.
โอเค อ่ะ ชิ้นนี้ได้แล้ว
Everything I
อันนี้อยากให้ลองทำ Cupid Snake ลองทำว่าอยากทำเป็นตัวอะไรดี ชิ้นที่หนึ่งเสร็จแล้ว โอเค ก็ โอเค นี่คือ Rubik Snake
มันทำเป็นได้หลายอย่างอยู่
อ้าว แล้ววันนี้จะทำเป็นอะไรดี
มาทำเป็นแมว
โอเค keep going.
Hey, bunny. We have 1, 2, 3, 4, 5, 7. 1. We have 1, 2, 3, 4, 5, 6. We have 6 buttons. Now, what happened? Because one of my buttons gonna be 7, but oh no, that
แมว
ได้เป็นแมวแล้วโอเคก็
button 4 buttons, 2 buttons, 3 buttons.
โอเค แล้วก็นี่คือการแปะกระดาษติดกาว เอาแปะไว้บนรูปกระดาษ
14,
นี่คือพระอาทิตย์ นี่คือฉลาม นี่คือน้ำ
13, wait,
แล้วก็นี่คือ
buttons.
ก็มีรูปอะไรอีก
นี่คือรู ปมะม่วง
We have 1, 2, 3, 4, 5, 6,
นี่คือรูปโซนิก
7, 8,
โอเค
9, 10.
อันนี้
They will only have 10.
อันนี้
แล้วนี่ก็คือรูป เดี๋ยวแล้วก็จะเอากระดาษมาม้วนๆมาติดเป็นกรอบรูป
เฮ้ยแม่อันนี้มีเท่าไหร่แล้ว แม่นี้มีเท่าไหร่
แล้วก็ติดกาวไว้ด้วย
ขั้นตอนการทำอันนี้ก็คือเจคอบต้องใช้กระดาษอะไร
9 1
กระดาษรีไซเคิล
1 2 3 4
แล้วก็
5.
แล้ว
ม้วน
I better have next.
ม้วนๆแล้วก็มา เสียบเข้าไปวางไว้ แล้วก็
1 1 2 3
ติดกาว
4 5 6
มันยากตรงไหนตรงนี้
7 8 9
กาวมันเหนียว
อ๋อ ชอบไหมตอนที่กาวมันเหนียวเหนียว
1
ไม่
2 3 4 5
ใช้เวลานานไหม
ชอบกาวไม่เหนียว
ผลงานชิ้นนี้ ผลงานชิ้นนี้ใช้เวลานานไหม
6 7 8
นานอยู่
โอเคแล้วอันต่อไป
1
ช่ำชิ้นต่อไปก็จะเป็นเลโก้ตัวนี้ มันเป็นผีกระดูก นี่หัวถือส้อมใหญ่สองส้อม ตัวมันหลวมหลวมก็เลยชอบหล่นอ่ะ
มีความพิเศษยังไงตัวนี้
ก็คือตัวนี้มีความพิเศษก็คือ มีอาวุธพิเศษก็ประจำตัวก็คือ มี ก็คือซ่อมยาวซ่อมใหญ่ เป็นอาวุธพิเศษ
ให้สองคนเล่น
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
แล้วก็มีรองเท้าพิเศษด้วยรองเท้าเป็ด รองเท้าบูทเป็ด
อืม มันทำอะไรได้บ้างตัวนี้
วิ่ง
แล้วไออาวุธอันนั้นเอาไว้ทำอะไร
เอาไว้เสียบเอาไว้ตกปลา
เอาไว้หาปลาเสียบปลามันเหมือน
เอาไว้โยนใส่ปลาก็ดึงกลับ
อ๋อ โอเค แล้วอ่ะชิ้นงานต่อไปจะบอกชิ้นงานที่ไหน
แล้วก็จะเสียบสีเหลืองเข้าไปในนี้ แล้วต้องสีน้ำเงิน
อันนี้คือจะทำอะไรชิ้นนี้
เดี๋ยวเสร็จเดี๋ยวจะบอก มันเป็นตัวที่ เกือบทุกคนรู้จักกันหมด โอ้
ไหนโชว์หน่อยอันนี้คือมาริโอยังไง
เออทำวีดี
ใส่กางเกงฟ้าเหมือนมาน้ำเงินเหมือนมาริโอ
อืม อ่าฮะ
เออ
แล้วก็
ทำวีดี
แล้วก็ใส่เสื้อเหมือนมาริโอด้วย
ทำวีดี
โอเค
วีดีสีเขียว
นี่คือมาริโอ
โอ้
โอเค
แล้วก็ตอนนี้ก็จะมีอีกตัวนึงจะแสดงให้ดูโชว์ให้ดู ตอนนี้เราจะทำตัวอีกตัวหนึ่งที่คล้ายๆมาริโอแต่ไม่ใช่มาริโอ
มันคือวีดี คือวีดี มันคือวีดีใช่
ใช่ไหม
ใช่
น้องก็รู้จักใช่ไหม
โอเค เสร็จแล้ว ตัวนี้คือลุยจิ
อืม
คล้ายๆมาริโอแต่ว่าแทนที่เป็นสีแดงจะเป็นสีเขียว
โอเค bye bye
โอเค บ๊ายบาย
ไป